ไม่เป็นหัวหัวหน้าหัวหน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมานอนกันแล้วนะคะ <laughs> เป็นไรนะ นอนตรงไหนหนูนะ หนูนะนอนตรงไหน วันนี้หนูได้ LOL หรือยัง หนูเล่นจน
ฮ่า
หนูเล่นจนหัวมันหยองเลยใช่ไหม
ฮ่า
ใช่ไหม LOL หนูนะ
ใช่
หนูดีใจหรือยัง
ดีใจแล้ว
แล้วก็ใช้ใช้ตังค์ที่แม่ให้มาหมดแล้วใช่ไหมเหลือกี่บาท กี่บาทเนี่ย <laughs> เหลือกี่เหรียญ
นี่แค่นี้เหลือเหรียญแค่นี้
โอ้เหลือเหรียญเยอะจังเลย
ต้นเหลือ
พี่จำนอนไหนอะพี่จำนะ
เราเป็นมิกกี้เป็นมิกจู
ไม่ หนูอะนอนตรงกลางเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย หนูจะไม่ไปทับคนอื่นเหรอเนี่ย
แต่หนูกลิ้งไปกลิ้งมา
หนูนอนกลิ้ง ภาษาอังกฤษปหนึ่งเอาไปทำสิหนูนะ
ไม่ไม่ยงมั่วจัง
เดี๋ยว มันมีเฉลยอยู่ข้างหลังด้วย
นี่
เอาไปทำสิหนูนะ
ข้อ
พี่จอมเรียนเสร็จแล้ว
ข้อ
พี่จอมเรียนเลย
ข้อสิบก็คือ
เห็นไหมเจอไหมนะ
ไม่ไม่นอนไหน
โยงถูกหรือเปล่านะพี่จอมโยง
ไม่จะนอน
โยงถูกไหมลองอ่าน
ถูก
ถูกสิพี่ไปดูเฉลยมา
ดู
แล้วอันนี้อันนี้นะ
แล้ว
pen pen แปลว่าปากกา
ไปไปเล่ามาจากเฉลย
เพนไปว่าปากกาโยงค่ะ
kite แปลว่าว่าว
อันนี้ อันนี้ให้
อืม
โยโย่แปลว่าโยโย่ไอศครีมแปลว่าไอศครีม
ผมเร็ว กูสไน
wolf แปลว่าหมาป่า wolf อืมเอาก็ถูกอยู่นะ
ใช่ แล้วหน้านี้ล่ะ
ก็ถูกกันเลยนะ
ในหน้านี้เหรอ
อืม
หน้านี้ tiger
ไปเกิดเสือ
apple fish monkey sun เย้พี่จอมเก่งจังเลย พี่จอมไปแอบดูเฉลยมา พี่จอมบอก
อืม แอบดูเฉลยไม่ได้
เออ ไม่เก่งเลยเนาะ
ชอบไม่เก่งเลย ต้องอ่าน A B C แล้วเหรอพี่
ก่อนนอนนะคะโหไปเห็นอ่านหนังสือของพี่จอมแจมแต่ก่อน
ไอ
อยากเขียน
นี่เขียน e ไหมเขียน e ตัวนี้
ไอเขียนเขียนเร็วๆเขียนตัวอีดูสิ
e เด้อ ว่าอะไร
เอาหนูไปเขียนอะไรนะทำอะไรนะ
หนึ่งอะไรอ๋อ ตัวอะไรอะไม่คืออะไร โอเคเหรอเขียนอะไร F O
อืม ตัวนี้
E
ทำไมไม่เขียนในช่องนี้มาเนี่ย
E มาเขียนมาฝั่งนี้เห็นไหมเห็นไหมฝั่งนี้ตื้อตื้อตื้อแบบนี้
ถูกยัง
นี่มาเขียนมาฝึกเขียนในช่องนี้ก่อนเร็ว
ไปไปขีดฝึกเขียนในช่องก่อนเร็วๆ
ใช่
ไหวไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
เขียนอะไร
เขียนคอควายดอเด็กอะเร็วๆมาเขียน A E A เนี่ยอ่าเขียนเร็ว
ไม่ได้มาฝึกเขียนวิชานี้
นก นกกระทา ไข่นกกระทา
ใช่ เอกไข่
อันนี้ไข่กำลังจะแตก ไข่กำลังจะแตก แต่ไข่เนี้ยแตกแล้วแต่ไข่นี้ยังเป็นยังเป็น
เอามานี่เขียน
ไข่หมาอันนี้ไข่หมาอันนี้ไข่
นี่เขียนเร็ว
หมา
E X ไข่
E F พุง
E X ใช่ไหม บา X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  ไข่มานะ
E F พุง E F พุง
ๆอืม
X เอ E X ไข่
ไม่ใช่ F พุง
อันนี้เอีย
เอฟพุงอะไร
ตา ไม่รู้เอียหูเนี่ยอายตาเดี๋ยวนะเอียหูอายตา
เอาทำไมน่ะ ไม่ไม่เขียนน่ะ เขียนตัว E แล้วเร็วๆเขียนตัว E แล้วเร็ว
นี่มาเขียนอันนี้ที่ไปอันร้านคนที่มาเรียนมาแล้วเขียน
นี้ได้ยินอันนี้เขียนคำว่า ถูกตั้งถูกตั้ง ยกตาขึ้นไปยกอันนี้แปลว่าคำยกตา
อ่ะมา มาเขียนอันนี้มาเขียน
ทำไมนะ
อันนี้คำว่ายกตา
e ไม่ไม่เขียน e แล้วเขียนตามรอยปะเดี๋ยว
อุ ฮา ฮิ
น้อง
อังอุอุ
เรามาเขียนตามรอยปะก่อนเดี๋ยวเออ เขียนนี่เขียนทุ่งเห็นทุ่งไหม
อืม
เออแล้วก็อีพิมพ์เล็ก วาดการเขียนแบบใหม่
สวยไหมเนี่ย
ตั้งใจเขียนหน่อยสิ
กระบาด
อืมเขียนดี
อันนี้กากบาทอันนี้
โอ้ ย
กากบาท
โอ้ยชินาได้นี่
อะพี่จำจะนอนแล้วนะ ไว้เขียนต่อพรุ่งนี้ไหม
มีกากบาททั้งหมดอ่ะ
อันนี้อ่านอ่านอ่านก็ได้ อันนี้อ่านอะไรนี่เอกค่ะ อ่านในหน้าแรกเลย
นี่อ่านยังไม่เสร็จ
เอาอ่าน A B C ก่อนเร็วๆ
เอ
A
เอ
N มด
เอเอ็นมดบีเบิร์ดนกพีเพิร์พีบา บาบาบา
A N มดแล้วก็อะไรนี่ อันนี้อะไร
บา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 
อันนี้อะไร
บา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 
อะไรอะไรนะที่หนูชอบพูดน่ะ
ไม่อันนี้อะไร
apple
แอปเปิล
นี่คืออะไร
ออกเสียงสวยเฉยไม่ออกเสียงตามผมก็ได้
อันนี้อะไรนี่
คาโน
ภาษาอังกฤษอะไรอืมจะพันภาษาอังกฤษ
L
R
L
R
L
มด
R
A N มด A N แอปเปิล
A apple.
R A apple
อันนี้มีหนอน
A L
อันนี้เป็นหนอน อันนี้เป็นหนอน
L โอ้ยเนาะ
อันนี้หนอน
ไม่
หนอน
มันไม่ใช่หนอนนะมันสัตว์ประหลาดนะ
หนอน นี่ก็หนอน หนอน หนอน หนอนให้หมด
อันนี้มานี่อ่ะมามามาบีบ้างอันนี้มาบีบ้าง
นี่คือหนอนตัวใหญ่
อืมมันมันมันพยาธิดูหนอนนะ
หนอน
พยาธิ
อ๋อเนี่ยหนูจะถ้าพยาธิมันมีขนนะ นี่นี่นี่คือขน นี่พยาธิมันมีขน
ไม่อะไรไม่มีอ่ามานี่มามาบีบ้างอันนี้บีเบิร์ดนก
อันนี้ตัวอะไร
มาดีมานี่เนาะเอ๊ะ
เอาไปเขียนตัวบีหน่อยเร็ว
อะเขียนเขียนบีบ้างเดี๋ยวอุ้ยใครเขียนไปเร็วเนี่ยไอ
ๆโอ้เร็วๆพี่จิ๋วง่วงแล้วนั่นเนี่ย
น้องใหม่
จะไปกลางมุ้งนอนแล้วเร็วๆพรุ่งนี้ค่อยเขียนแล้วเร็ว
นี่บีอะไร บีอะไร
อยู่กับพี่จำก็ได้น่ะ
นี่บีอะไร
วาดนกเหรอนั่นน่ะ วาดมด
นี่คือมด มดกำลังกำลังจะขี้
โอ้ย
นี่คือมนจิ
เมื่อยนะไหม
มนจิของนก
เป็นอย่างนี้เหรอ
นี่มนจิ
นี่เดี๋ยวพี่วาดเดี๋ยวพี่วาดอุนจิให้
นี่อะไรนั่นน่ะอะไรอะ
นี่ไงก็ อันนี้คือแมงวัน อันนี้คือกลิ่นซุย นี่คือแมงวัน
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยขี้ของเราเห็นไหม
อันนี้เป็นตดนี่ตด นี่คือการรับรู้ นี่คือของในฝันของคนนี้อยากได้
อยากได้อะไร
นี่คน
อยากได้มดตัวใหญ่เหรอ
คนนี้ ใช่ อันนี้อยากได้ของเล่นมุดตัวเอง
อ๋อ
อันนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะนอนกันแล้วนะคะ ขอบคุณที่ให้การรับชมจ้า บ๊ายบาย.